สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์มีผลต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของการเงิน การทอง ความรัก แล้วก็เรื่องของความสวยความงามนะคะ เพราะว่าลักษณะของดาวพระศุกร์นั้นมักจะให้ผลในเชิงบวกค่ะ อาจจะให้เป็นโชคลาภอาจจะให้เป็นเรื่องของขั้นตำแหน่ง ความสวยงามความน่ายินดี ดังนั้นอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งผลในทิศทางบวกแก่แต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า อิทธิพลของดาวพระศุกร์นั้นจะส่งผลต่อตัวคุณอย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ในทางโหราศาสตร์นั้น ดาวเคราะห์ไม่ได้ให้ผลแค่เพียงเมื่อมันโคจรยกย้ายมาอยู่ที่เรือนใดหรือว่าราศีใดเท่านั้นนะคะ แต่ดวงดาวก็ยังให้ผลผ่านการเล็ง หรือความสัมพันธ์กับเรือนตรงข้ามด้วย ซึ่งเป็นระบบระเบียบที่ละเอียดอ่อนอย่างมาก เปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งค่ะที่ไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา เขาอาจจะยืนอยู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราค่ะ เราก็ย่อมได้รับอิทธิพลบางอย่างจากเขา อาจจะจากสายตาของเขาที่มองเข้ามาก็ได้ ดังนั้นดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เราจะไม่เพียงพิเคราะห์พิจารณาถึงการอยู่ที่ราศีกรกฎเท่านั้นค่ะแต่เรายังพิจารณาถึงการที่ดาวพระศุกร์อยู่ตรงข้ามกับภพใดเรือนใด หรืออยู่ตรงข้ามกับดาวดวงใดด้วย และจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างไร ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ การโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้ ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างมากเป็นราชาโชค นั่นก็หมายถึงพลังงานบวกค่ะ หมายถึงการได้โชค ได้ลาภดังพระราชา ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหาก็มาเองพลังงานของดาวพระศุกร์จะถูกปลดล็อกออกอย่างเต็มกำลัง เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ใน1ปีก็จะมีเพียง1ครั้งเท่านั้น ที่อิทธิพลของดาวพระศุกร์โคจรเป็นราชาโชคแบบนี้ ในครั้งนี้ค่ะดาวพระศุกร์จะทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนหรือผู้ที่มีลัคนาเกิดอยู่ในราศีมิถุนนั้นราศีกรกฎคือเรือนกดุมภะค่ะเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองของมีค่าเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภและความร่ำรวยนั่นก็หมายความว่าผลของดาวพระศุกร์จะสามารถสะท้อนกลับมายังตัวคุณได้โดยตรงเพราะดาวพระศุกร์นั้นก็โคจรมาเล็งยังเรือนมรณะของคุณด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เล็งมายังเรือนมรณะซึ่งเป็นเรือนแห่งมรดกเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรือนแห่งการพลิกผันดวงชะตามันย่อมมีเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้นหากคุณมีสติในทุกๆการดำเนินชีวิตชาวลัคนาราศีมิถุนก็ไม่ต้องกังวลกับสิ่งใดค่ะ หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงาน ในระยะนี้งานใดก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขการเงินการธนาคารการบัญชีนะคะไฟแนนซ์หรือแม้แต่การเอาโฉนดมาวางค้ำประกันการจำนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีมุมที่ดีอย่างมากมีความคึกคักคึกครื้นคุณจะได้ดอกเบี้ยได้ผลกำไรหรือว่าได้รับข่าวดีทางด้านการเงินนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามหากคุณเป็นฝ่ายให้กู้อย่างเช่นเป็นพนักงานธนาคารเป็นพนักงานบริษัทสินเชื่อก็มีลูกค้าที่จะเข้ามาใช้งานใช้บริการของคุณมากขึ้นค่ะหรือถ้าคุณเป็นลูกค้าต้องการเงินก้อนต้องการไปกู้ธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้นะคะมักจะมีโอกาสได้ข่าวดีทางด้านการเงินอาจจะเป็นเงินฟลุกๆนะคะเงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือเงินจากการทำงานก็ได้และถ้าเราจะพูดถึงในแง่มุมของการทำงานสมัยต้องบอกเลยว่างานมันอาจจะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์มันค่อนข้างคุ้มค่าค่ะชาวมิถุนท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับการตลาดงานออนไลน์ธุรกิจความงามการบริการจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของน้ำอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมธุรกิจเสริมความงามนะคะการท่องเที่ยวการโรงแรมธุรกิจเหล่านี้งานเหล่านี้ค่ะจะมีความคึกคักอย่างมากในช่วงนี้แต่เมื่อดาวพระศุกร์เล็งไปยังเรือนมรณะมันอาจจะหมายถึงว่าโปรเจกต์งานนะคะมันมีเกณฑ์ต้องปรับเปลี่ยนค่ะโปรเจกต์งานมีโครงสร้างทางการเงินหรือโครงสร้างทางการงานที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีอะไรที่จะได้มาอย่างง่ายๆงานอาจจะมีความยุ่งยากนะคะมีความสับสนหรือมีความซับซ้อนกันบ้างขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นใจเย็นๆและค่อยๆปรับแก้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลงตัวลงรอยได้ในที่สุดค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคนที่เขามีประสบการณ์คนที่เขาเป็นกูรูมีความรู้หรือคนที่เชี่ยวชาญจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยค่ะ ส่วนในแง่มุมของการเงินการทองนะคะในจังหวะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนี่คือเรื่องที่โดดเด่นที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกดุมภะนี้เลยมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตการเงินของคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นและจะเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นมันจะไม่ใช่แค่เพียงคำพูดคำมั่นสัญญาแล้วค่ะมันจะได้มาเป็นตัวเงินเลยมีคนโอนเงินเข้าบัญชีมีคนให้เงินคุณมาเจรจาต่อรองขอผ่อนผันทางด้านการเงินได้มีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านได้รับการอนุมัติทางด้านการเงินมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษมีรายได้เสริมมีค่าคอมมิชชั่นมีเงินโบนัสเข้ามาค่ะมันเป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์เล็งไปยังเรือนมรณะนั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะได้มรดกหรือคุณอาจจะได้รับแบ่งผลประโยชน์จากทรัพย์สินของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรืออาจจะได้เงินจากการสูญเสียมันมีการแลกเปลี่ยนสูญเสียบางอย่างแต่ก็ได้บางอย่างมานะคะอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนก็คือมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านแต่คุณก็ได้รับช่วงต่อในการทำอะไรบางอย่างหรือได้รับกับทรัพย์ได้รับกับมรดกนั่นเองนะคะดังนั้นถือว่ามันจะมีมุมที่โชคดีแล้วก็มีมุมที่คุณอาจจะต้องสูญเสียหรือแลกเปลี่ยนจึงจะได้มาด้วยนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามการที่ดาวพระศุกร์ดาวแห่งเงินทองความรักความสุขมาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกดุมภะข่าวดีทางด้านการเงินเด่นมากๆนะคะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่โสดอยู่เสน่ห์แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะแล้วมันไม่ใช่เสน่ห์แค่ในเรื่องของความรักความใคร่มันเป็นเสน่ห์ทางด้านการงานเสน่ห์ทางคำพูดการสื่อสารการเจรจาคุณจะดูมีค่าในสายตาคนอื่นคุณจะวางตัวดีคุณจะมีลักษณะท่าทีบุคลิกอะไรที่มันดูมีความเป็นผู้นำดูมีออร่าราศีจับมากยิ่งขึ้นคนจะสนใจคุณมากขึ้นยิ่งถ้าคุณโสดอยู่นะมีคนมาขายขนมจีบอย่างแน่นอนเลยนะหัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยนะส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วระยะนี้จะได้คุยเรื่องเงินเงินทองทองกับคนรักคู่รักค่ะได้วางแผนชีวิตวางแผนอนาคตร่วมกันได้ซื้อของใหญ่ร่วมกันอย่างเช่นได้ซื้อบ้านวางแผนซื้อรถวางแผนการลงทุนกับคู่รักคนรักซึ่งจะส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะนี่เป็นจังหวะที่โดดเด่นเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีมุมที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอยู่ไม่น้อยเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นเล็งไปยังเรือนมรณะของดวงชะตามันเป็นภพเรือนแห่งการสูญเสียการจากลานะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะผู้สูงวัยที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับคุณเครือญาติพ่อแม่หรือแม้แต่บุตรหลานบริวารก็ต้องดูแลกันให้ดีอย่าชะล่าใจใครป่วยไข้ไม่สบายใครมีอาการที่มันแปลกๆนะคะก็ให้พยายามปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอเข้าตรวจเลยก็จะดีมากๆนะคะระยะนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ มันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตนะ ใครที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดันหรือหัวใจอย่าชะล่าใจนะแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะดูในเรื่องของความสะอาดการแพ้อาหาร บางคนนะน้ำหนักขึ้น นะอาจจะมีความสุขปาร์ตี้บ่อยนะคะเจอผู้คนบ่อยได้ไปงานสังคมบ่อยทำให้มีการกินอาหารบ่อยขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำหนักเยอะขึ้นอ้วนขึ้นประมาณนี้นะคะต้องดูแลในเรื่องของระบบเผาผลาญน้ำตาลแล้วก็ไขมันด้วยค่ะส่วนในมุมของสุขภาพใจเนี่ยต้องขอย้ำเตือนกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะว่า มันจะมีช่วงที่คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียดจนเกินไปบางทีเครียดจนนอนไม่หลับคุณวิตกกังวลว่าคุณต้อง perfect คุณต้องทำได้คุณต้องเป็นที่หนึ่งพอมันไม่ได้มันไม่เป็นไปอย่างใจคิดคุณอาจจะมีอารมณ์ fail อารมณ์ผิดหวังเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่มันจะ perfect เสมอไปค่ะมีผิดพลาดมีดีบ้างล้มบ้างมันสลับกันไปนี่แหละค่ะคือสีสันของชีวิต ชาวลัคนาราศีมิถุนคะสิ่งที่โดดเด่นเลยสิ่งที่เรียกว่าเป็นนางเอกพระเอกเลยของดวงชะตาคุณนั่นก็คือเรื่องเงินค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทองหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดาวพระศุกร์เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนกดุมภะมันเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่จะได้ยกระดับฐานะได้ยกระดับชีวิตของคุณบางคนได้เงินก้อนใหญ่บางคนมีโอกาสในการหาเงินจากช่องทางใหม่ๆการลงทุนที่คุณได้หยิบจับทำมันจะมีเกณฑ์ได้ผลกำไรหรือสามารถพลิกชะตาชีวิตของคุณได้นี่เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องรู้จักใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็ต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณทำให้มากที่สุดยิ่งคุณมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่คุณยิ่งต้องหาข้อมูลให้มากเท่านั้นและดวงชะตาของคุณก็จะเป็นตัวดึงดูดทรัพย์ดึงดูดโอกาสให้เข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ท่านใดที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะการทำบุญจะทำที่ใดก็ได้นะตามวัดวาอารามโรงเรียนโรงพยาบาลนะสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าสถานที่ดูแลคนแก่คนชราก็ได้ทั้งนั้นค่ะกับสัตว์จรนะคะไม่มีเจ้าของแบบนี้ก็ได้ทำบุญถวายโลงศพก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เป็นบุญกุศลที่จะผลักดันชะตาชีวิตของคุณนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ